คุณเอาเวลาไปทำมาหากิน อย่าเอาเวลามาแก้หนี้เสียเวลาเอาเวลาไปหาเงินเอาเวลาไปหาลูกค้าเอาเวลาไปทำมาหากินกิจการธุรกิจคุณจะได้เจริญเติบโตเชื่อผมนะอย่าเสียเวลาจมปลักกับเจ้าหนี้อย่าเสียเวลาจมปลักกับหนี้ การแก้หนี้เนี่ยคุณต้องลบอคติความกลัวทำไมถึงต้องจ้างที่ปรึกษาการเงินเพราะว่าอะไรผมจะพูดเสมอว่า เพราะว่าผมไม่ใช่ลูกหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่กลัว ไม่เครียด ไม่กังวลเราทำงานด้วยความทุ่มเทแต่เราไม่ไม่กังวลไม่เครียดไม่อคติไม่โกรธถ้าคุณ มองโลกในแง่ดีเกินไปในการแก้หนี้ ก็ไม่ได้ คุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็ไม่ได้ คุณต้องมองโลกตามความเป็นจริงนะ สวัสดีครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดระนองนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันที่สนามบินดอนเมืองนะครับระนองเนี่ยจะมีเที่ยวบินไปกลับแค่ไปแล้วก็กลับนะแค่วันละหนึ่งเที่ยวนะฮะแต่ผมจำสายการบินไม่ได้แล้วนกแอร์หรือแอร์เอเชียจำไม่ได้ละนะครับแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศกันก่อนนะฮะอ่าแล้วค่อยไปดอนเมืองนะครับก็ flight ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะ ภารกิจครั้งนี้ของผมที่ไประนองเนี่ยนะครับเราจะไปแช่น้ำแร่กัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้าว่างจะไปแช่น้ำแร่แต่ถ้าไม่ว่างก็คือ เราจะมีลูกค้าหนึ่งรายของเรานะฮะที่จังหวัดระนองเป็นลูกค้ารายใหม่ล่าสุดของ Antonio นะครับก็มาให้เราเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับเป็นตัวแทนในการเจรจา ปรับโครงสร้างหนี้เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนในการแก้หนี้คือพูดง่ายคือยกหน้าที่ในการแก้หนี้ให้กับ Antonio ของเรานะฮะนี่คือหนึ่งภารกิจในครั้งนี้ที่เราต้องจำเป็นจะต้องไปนะเราต้องไปดูกิจการไปพูดคุยกับลูกค้านะครับนี่คือภารกิจสำคัญของเราส่วนภารกิจเสริมก็คือลูกค้าผมเนี่ยที่ระนองเนี่ยมีอยู่หนึ่งรายนะฮะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยผม ใครติดตามผมในช่อง YouTube จะเห็นว่าเมื่อสองปีแล้วผมก็สามปีแล้วเกือบสามปีแล้วนะครับไประนองกันอยู่หลายรอบนะฮะก็เป็นลูกค้าอีกหนึ่งรายที่เป็น เจ้าของผู้ประกอบการ SME นะครับทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ครั้งนั้นเนี่ยลูกค้าให้เราหาวงเงินสินเชื่อให้นะฮะ ตอนนี้ลูกค้าประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้วงเงินสินเชื่อไปน่าจะหลากหลายสิบล้านแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าลูกค้าผมรายนี้เป็นลูกค้าที่เก่ง แกเก่งนะครับคือ อะไรที่เราแนะนำไปเนี่ยแกจะเก็ตนะฮะอย่างผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเอ่อ เรียกว่า Antonio เนี่ยคือทั้งแก้หนี้แล้วก็สร้างหนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าในการสร้างหนี้ของเราเนี่ยเราไม่ใช่ในรูปแบบของนายหน้าเงินกู้นะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพี่กู้เงินได้เท่าไหร่ผมขอค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พวกผมไม่ใช่ทำงานกันแบบนั้นพวกผมรับเป็นค่า consult จริงๆนะครับค่า consult ได้เท่านี้ก็คือเท่านี้นะครับคุณจะกู้กันผ่านร้อยล้านพันล้านผมก็ได้เงินเท่านี้นะครับไม่ได้เงินเพิ่มจากนี้แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น consult จริงๆเราไม่ใช่ออกแนวแบบนายหน้านะครับหรือ เขาเรียกว่าเตรียมเอกสารปลอมแปลงเอกสารไปวิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ อขอใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรเงี้ยไม่มีนะแต่ถามว่าเรารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไหมรู้ครับแต่ไม่เป็นต้องไปใต้โต๊ะแล้วครับผู้ใหญ่ของผม <laughs> ไม่ต้องใต้โต๊ะถ้าเราว่างเราจะไปเยี่ยมลูกค้าอีกหนึ่งรายของเราที่ที่เราดูแลมาเมื่อประมาณ สองสาม ปีแต่ว่าหลังจากนี้เราก็ไม่ได้ดูแลแกแล้วแหละเพราะว่าแกได้วงเงินกู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เซฮัลโหลกันว่าเอออาจจะแวะไปหานะครับลูกค้าผมรายนี้ก็เป็นธุรกิจอาหารนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าธุรกิจเติบโต ก้าวกระโดดนะครับเพราะบังเอิญบังเอิญเนี่ยคู่ค้าเนี่ยเป็นสุกี้เจ้าดัง สุกี้เจ้าดังที่ตอนนี้ดังนะเอาใครใครใครรู้จักนะสุกี้เจ้าดังนะครับ แต่ไม่ใช่ เอ็ม เค อ่ะอย่างเงี้ยกันหลายคนคงรู้จักแล้วว่าคืออะไรแล้วก็ลูกค้าก็ส่งของให้กับสุกี้เจ้าดังแล้วก็เติบโตตามยอดขายของเขาไปด้วยนะครับนี่ก็คือธุรกิจ SME ก็ช่วยๆกันโตนะฮะนะก็ ดีใจลูกค้าด้วยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าติดลมบนไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าเขาเป็นลูกค้าผมแล้วฟังผมประจำอยู่แล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพอเราติดลมบนแล้วเนี่ยนะครับสินเชื่อที่เราได้มาเนี่ยเราก็ต้องบริหารให้ดีนะครับบริหารหนี้ให้ดีเพื่อให้มันก่อให้เกิดประโยชน์ที่สุด นะครับอ่ะก็ประมาณนั้น
ถึงแล้วฮะ ระนอง ที่เขาบอกว่าเมืองฝน แปดแดดสี่นะฮะ คือหนึ่งปีมีฝนสักแปดเดือน วันนี้ก็น่าจะมีฝนนะ ดู ครับลงเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยนะฮะโอ้โหบรรยากาศ มืดครึ้มเลยนะครับ ฝนแปดแดดสี่จริงๆนะระนอง เขียวชอุ่มพุ่มสวายจริงๆนะฮะ เนี่ยฮะน้ำตก เห็นน้ำตกไหมไหลลงมา กล้องผมอาจจะไปไม่ถึงนะ นี่เห็นไหมน้ำตก อืม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาหญ้านะครับตรงนี้เป็นถนนเส้นเมนนะฮะจะเห็นน้ำตกนะไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่านะ แพนมาทางนี้ก็จะมีน้ำตกจากภูเขานะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น ฝนแปดแดดสี่จริงนะเมฆฝนมาอีกแล้ว นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับระนอง แล้วขวามือผมนี่ก็คือภูเขาหญ้านะฮะ อ่านี่คือภูเขาหญ้ามีแค่นี้แหละ <laughs> ใครจะมาก็ มาดูได้นะครับแต่มีแค่นี้แหละมีให้มีให้ดูแค่นี้แหละนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับก็อาจจะขับรถแล้ววนมาแล้วก็วนออกได้เลยนะครับไม่มีอะไรมากครับเข้าเมืองแล้วนะครับคือวิวทิวทัศน์สองข้างทางที่ระนองเนี่ยสวยมากเลย ผมชักเริ่มติดใจจังหวัดนี้แล้วจริงๆผมก็มาหลายครั้งแล้วนะฮะ เพราะว่ามีครบเลยนะครับ ทั้ง อ่าติดชายแดนคือมีการค้าขายชายแดน กับประเทศเพื่อนบ้านคือพม่านะครับ แล้วก็มีทั้งเกษตรกรรม แล้วก็มีทั้งประมงนะครับ คือ แล้วก็มีสนามบินด้วย โอ้โหครบเลยนะฮะขาดแต่รถไฟอย่างเดียวนะไม่แน่ใจมีรถไฟเปล่านะ หลังจากลงเครื่องบินนะฮะโดนฝนไปสองรอบแล้วนะครับ นี่คือกลางเมืองระนองนะฮะดู เมฆ ภูเขาโอ้โห บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะครับจังหวัดนี้ ผมชักเริ่มชอบซะแล้ว ดูบรรยากาศ นี่ตอนบ่ายนะฮะเนี่ย ไม่ใช่ตอนเช้านะฮะนี่ตอนบ่าย โอ้โหครึ้มดีจริงๆเลย ครับตื่นเช้ามาก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ที่โรงแรม ฝนตกไปไม่รู้กี่รอบนะฮะเนี่ย เชื่อแล้วครับว่าเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่จริงตกทุกชั่วโมง เดี๋ยวมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักไม่เกินสิบนาทีก็จะมาอีกรอบนึงฝน ขออนุญาตลงไปทานอาหารมื้อเช้าก่อนนะครับ
ครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับอันนี้คือบรรยากาศโรงแรมที่ผมพักนะครับชื่อโรงแรมสุขนะฮะสุขมีความสุขอะภาษาไทยสุขนะฮะภาษาอังกฤษก็ S W O K สุข Hotel นะครับเป็นโรงแรมที่ดีมากนะต้องบอกว่าผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรจากเขานะแต่ผม รู้สึกว่าเป็นโรงแรมที่ ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับถ้าให้คะแนนนี่ผมให้คะแนน เก้าเต็มสิบเลยนะ ทุกอย่างดีอาหารเช้าดีนะครับก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเป็นการโฆษณาโรงแรมเขามากเกินไป การมาจังหวัด ระนองผมครั้งนี้ต้องบอกว่าผมรู้ซึ้งแล้วนะครับกับคำว่า ฝนแปดแดดสี่นะ นี่ตั้งแต่เช้าเนี่ยตกมา สองถึงสาม รอบแล้วนะ ตกรอบหนึ่งประมาณสักสิบนาทีแล้วก็หยุดเดี๋ยวจะตกมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปไหนไม่ได้เลยวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็เดี๋ยวออกจากโรงแรมนี่ไปหาข้าวทานแล้วก็ ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพทำงานต่อ นะครับ สำหรับภารกิจครั้งนี้ของผมเนี่ยต้องบอกว่าต้องบอกว่าลูกค้าของผมรายนี้ มีภาระหนี้อยู่ไม่กี่ธนาคารนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าจะให้เราดูแค่หนึ่งธนาคารอีกหนึ่งธนาคารลูกค้าน่าจะรับมือเองไหวอ่ะก็แล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจแต่ว่าอีกหนึ่งธนาคารที่ลูกค้าจะรับมือเองเนี่ยต้องบอกว่าเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปแก้หนี้ให้เพราะลูกค้าไม่ได้จ้างเรา <laughs> นะการที่ลูกค้ามาจ้างเราคือจ้างเราให้ไปเจรจาแก้หนี้ให้นะครับแต่อีกหนึ่งสถาบันการเงินเดี๋ยวเราก็ consult ให้ละกันลูกค้าก็ไปคุยเองนะเพราะว่าการแก้หนี้ของพวกผมเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานพวกผมการแก้หนี้การเจรจาหนี้เนี่ยอ่ามันไม่ใช่ว่าคุยโทรศัพท์ เหมือนที่ทั่วๆไปเขาทำกันไปนั่งคุยโทรศัพท์มันมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับมีอะไรลึกซึ้ง ที่เจ้าหนี้ลูกหนี้อาจจะไม่รู้นะครับต้องบอกว่าการที่คุณเป็นหนี้นะครับแล้วก็คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะระดับหลายสิบล้านบางคนหลายร้อยล้านเนี่ยต้องบอกว่า ใช้บริการที่ปรึกษาการเงินดีกว่านะครับอาจจะไม่ต้องเป็นต้องจ้างผมก็ได้ จ้างคนอื่นก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าขอให้เป็นผู้รู้รู้จริงๆนะฮะเป็นผู้รู้จริงๆถ้าเป็นรู้แบบแค่บางส่วนบาง part เช่นไปว่าจ้างทนายความกับ กับการไปแก้หนี้ซึ่งหนี้ที่มันยังไม่ถึงขั้นถูกขั้นฟ้องร้องเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปทำนะหรือแม้กระทั่งเป็นหนี้ที่ถูกฟ้องร้องแล้ว ก็ อย่าไปทำเช่นกันนะครับเพราะว่า ทนายความเนี่ยเขาก็จะเก่งด้านกฎหมายของเขานะครับแต่ว่าเขาบอกว่าการแก้หนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะครับเอาว่า สมมุติผมให้ร้อยร้อย งานร้อยร้อยร้อยชิ้นที่ต้องทำเนี่ยนะครับในร้อยนึงเนี่ยนะครับที่ต้องทำในการแก้หนี้เนี่ย มีส่วนของกฎหมายแค่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในส่วนของกฎหมายนะครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนของการเจรจาหนี้การแก้หนี้ในส่วนของด้านการเงิน ล้วนๆนะครับจะมีด้านการเงินด้านการตลาดทุกทุกด้าน นะเพราะนั้นเนี่ย ก็ฝ่ายกฎหมายหรือทนายความสำคัญครับแต่ไม่ใช่สำคัญที่สุด ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะอย่างบริษัทผมเองเนี่ยนะครับ Antonio เองเนี่ยนะครับเราก็มี ทนายความให้บริการเหมือนกันนะครับเรามีทีมทนายความด้วยนะครับมีฝ่ายกฎหมายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือด้านการเงิน นะแล้วก็อีกอย่างก็คือการแก้หนี้เนี่ยคุณต้อง เขาเรียกว่าลบอคติความกลัวนะครับทำไมถึงต้องจ้างที่ปรึกษาการเงินเพราะว่าอะไรผมจะพูดเสมอว่าเพราะว่าผมไม่ใช่ลูกหนี้ผมไม่ใช่ลูกหนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่กลัว ไม่เครียดไม่กังวลแต่ถามว่าเรารับงานลูกค้าแล้วเรา ไม่รับผิดชอบงานเหรอไม่ใช่ครับเรารับผิดชอบแต่ว่าเราไม่ใช่ลูกหนี้ไงแต่ว่าเรา เราทำงานด้วยความทุ่มเทแต่เราไม่ไม่กังวลไม่เครียดไม่อคติไม่โกรธ ไม่โกรธนี่หมายถึงว่าไม่โกรธเจ้าหนี้นะครับบางทีเจ้าหนี้พูดจา ดูถูกกวนตีนเอาง่ายๆนะไม่โกรธเพราะว่า มันต้องอยู่เป็นกลางเอาง่ายๆถ้าคุณ มองโลกในแง่ดีเกินไปในการแก้หนี้ ก็ไม่ได้ คุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็ไม่ได้ คุณต้องมองโลกตามความเป็นจริงนะครับผมใช้คำว่ามองโลกตามความเป็นจริง ถ้าโลกตามความเป็นจริงที่คุณมองแล้วเนี่ยคุณจะรู้เองว่าปัญหาที่คุณจะต้องแก้ มันจะไปต่อได้ไหมอ่ะสมมติถ้าไปต่อได้ จ้างที่ปรึกษาการเงินเข้าไปเจรจาให้ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ต้องจ้างที่ปรึกษาการเงินเหมือนกันเข้าไปเตรียมตัวนะครับอ่าเนี่ยข้างขวาผมเนี่ยเป็นฟูก เตียงนะฮะคือเตรียมฟูกเตรียมเตียงให้ล้มแล้วให้ไม่เจ็บเจ็บตัวน้อยที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ปรึกษาการเงินสำคัญนะภารกิจครั้งนี้ที่ผมมาที่ระนองก็มาลูกค้ารายใหม่นะครับแล้วก็มีลูกค้าอีกหนึ่งรายซึ่งเป็นลูกค้าเก่าแก่ของเรานะฮะแต่ว่าลูกค้ารายนี้ของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ เราดูแลมาประมาณสองปีแล้วลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่ให้เราหาวงเงินกู้ให้ให้เป็นโค้ชให้นะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ ประสานงานติดต่อกับเรามาพอสมควรละสักพักหนึ่งปัจจุบันเนี่ยลูกค้าธุรกิจใหญ่โตขยายกิจการเยอะเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ายอดขายเติบโตค่อนข้างที่จะเยอะ นะ มีวงเงินเพิ่มจากเดิมที่มาเจอเราเนี่ย ไปอีกหลายสิบล้านเลยนะครับธุรกิจเติบโตนะเมื่อ เมื่อตอนต้นคลิปผมพูดไปแล้วว่าลูกค้าผมรายนี้คือทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร นะครับแล้วก็มีคู่ค้าเป็นสุกี้ร้านดังที่ไม่ใช่ เอ็ม เค นะก็เขาก็ขยายกิจการไปทั่วประเทศนะฮะลูกค้าผมก็ได้เติบโตไปพร้อมๆกับเขานะครับแต่ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าเราอย่าไป เขาเรียกว่าทิ้งดิ่งนะครับหรือพึ่งพาอาศัย กับลูกค้ารายใหญ่รายเดียวนะครับเราควรที่จะขยายตลาดนะเช่นคุณมีรายใหญ่หนึ่งรายแล้วก็ยอดขายคุณเนี่ย ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายใหญ่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นรายใหญ่แค่เจ้าเดียวด้วยนะฮะเป็นรายใหญ่แค่เจ้าเดียวด้วยอันนี้ต้องบอกเลยว่ามีความเสี่ยง มีความเสี่ยงถ้าเขาผิดพลาดอะไรขึ้นมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะหายหมดเลยนะครับคุณเหลือลูกค้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณควรจะต้องมีลูกค้ารายใหญ่ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตรายได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายย่อยและในพอร์ต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรายใหญ่ก็ควรจะมีรายใหญ่แค่ไม่ใช่แค่ห้ามมีรายใหญ่ ห้ามมีรายใหญ่แค่เจ้าเดียว เอาเป็นว่า ลูกหนี้หลายๆคนหรือลูกค้าหลายๆคนที่เวลาไปกู้แบงก์อ่ะมันจะพูดเสมอว่าเฮ้ยผมคู่ค้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทนี้ แบงก์ถามโอ้ออเดอร์เยอะนะพี่เดือนเดือนหนึ่งใช่ออเดอร์เยอะมากผมแทบผลิตให้เขาไม่ทัน ผมเลยต้องการเงินเงินทุนของคุณไปหมุน อ่าลูกค้ารายใหญ่ของพี่เนี่ยเป็นลูกค้ารายเดียวเลยเปล่าใช่เกือบรายเดียวไม่มีรายย่อยเลยครับไม่มีรายอื่นเลยไม่มีอ่ะอย่างเงี้ยแบงก์อาจจะไม่ให้นะเพราะว่า แบงก์อ่ะมันรู้คือ ใหญ่แค่ไหนก็เหอะมันก็มีอุบัติเหตุได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าบริหารลูกค้าบริหารยอดขายให้ได้นะครับอ่ะนั่นแหละก็คือมาเยี่ยมเยียนนะเคสที่สองก็ไม่มีอะไรมาเยี่ยมเยียนลูกค้า เก่าๆที่เราสนิทสนมคือ ผมกับลูกค้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดนะครับเราจะไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ถ้าจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะไปบอกเขาว่าพี่ผมมาจังหวัดนี้นะ เกรงใจเขานะครับบางทีเขาต้องมาขับรถออกมาพาเราไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรบางทีเราไม่ไป หรือบางทีเนี่ยเวลาเรา จะเดินทางไปจังหวัดไหนเนี่ยเราลงผมจะอัปเดตในเพจ Facebook ของผมเสมอเนี่ยลูกค้าเห็นเอ้ยมาจังหวัดนี้มาเดี๋ยวมาเจอกัน อะไรเงี้ยเราก็จะแบบปฏิเสธตลอดว่าอย่าเลยพี่ <coughs> นะเพราะว่า ทีมงานผมกินดุ นะกินดุนะไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวก็กินอย่างอื่นด้วยนะฮะกินกินอย่างอื่นแอลกอฮอล์อย่างนี้แล้วกันกินดุนะเพราะฉะนั้นอย่าเลยพี่เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะนะพวกผมกินข้าวกันเองสบายใจกว่าแล้วเราก็เขาเรียกว่า เราใส่ได้เต็มที่นะงบประมาณของบริษัทเราเองนะเรากินได้เต็มที่นะครับนี่ก็คือ ภารกิจที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดตรังนะครับต้องบอกว่าเอ่อก็พยายามที่จะถ่ายทำสถานที่ต่างๆให้เพื่อนๆดูค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอ่อไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะก็ นะก็เอาตามเอาเท่าเท่าที่เท่าที่เห็นแล้วกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องออกจากโรงแรมแล้วนะเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวก็แวะทานข้าวแกงก่อนกลับออฟฟิศนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมไปละนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวยังไม่จบคลิปนะฮะเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวจะลองถ่ายดูว่าผมจะไปทำอะไรเออนะก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับท่านเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายที่มีปัญหาเรื่องหนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเราเอาไม่อยู่แล้วหรือว่า เราหาคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้ที่ทำอาชีพนี้โดยตรง มาเป็นที่ปรึกษาเราดีกว่านะครับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือ LineID @antonio นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดท้ายคลิปแล้วกันนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่า ให้มืออาชีพทำงานแทนคุณ คุณเอาเวลาไปทำมาหากินอย่าเอาเวลามาแก้หนี้เสียเวลาเอาเวลาไปหาเงินเอาเวลาไปหาลูกค้าเอาเวลาไปทำมาหากินนะครับกิจการธุรกิจคุณจะได้เจริญเติบโตเชื่อผมนะอย่าเสียเวลาจมปลักกับเจ้าหนี้อย่าเสียเวลาจมปลักกับหนี้ โอเคไปละนะครับติดตามกันต่อในคลิปแล้วกัน ว่าผมจะไปทำอะไร ทำทำหลังจากนี้ไม่มีอะไรให้ดูก็คือผมไม่ได้ไปทำอะไรที่มันน่าสนใจโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ